นึ่งไก่บ้านสมุนไพรเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆรสเด็ดรสนัวรสแซ่บบวกน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานสุดนัว
ไก่ไปเปื่อยไปเปื่อย
ฝากต้อนพี่น้องสุผู้สุคน
เป็นกับข้าวก็ได้
ใส่เป็นกับแกล้มกาแจ่มไก่สมุนไพรบ้านๆสิเป็นจั่งใดนั้นฝากพี่น้องไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หนึ่ง ว้าว นึ่งไก่สมุนไพรเด้อมื้อนี้ ฉ่ำๆเลยนึ่งเป็นโตไปเลย นึ่งไก่สมุนไพรขมิ้น เนาะ
เปรี้ยวหวานเนาะ
ใช่ โอ้โห ว้าว
เอ้าเฮียไปใส่นิดนึง <laughs>
เป็นจั่งใดล่ะมื้อนี้ กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้า
ได้เบิด
ข้าวเหนียวแล้วติบข้าวเปิดติบข้าวโชว์พี่น้องเบิ่งนะเออ โอ้น ข้าวเหนียวฮ้อนๆฮ้อนๆบวกกับหยัง
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแม่นบอก
นึ่งไก่สมุนไพร
เออ
แซ่บๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บได้
น้ำจิ้มซีฟู้ดนัวๆนี่พี่น้อง โอ้อยากสั่นแหน่เด้อครับ เห็นกล้องแล้วมือสั่น โอ้พี่กึนๆกับเครื่องใน
ไต
ไป อื้อหือ
ลืมเอาบวงมาอัน
ข้างกลาง
อืม
นี่ของพ่อนะ มันใส่
ไปเอากันด้วย
นี่พี่น้อง
โอโอยอ
ฉ่ำๆเลยเด้อ นี่ ฉ่ำๆ พี่นะ หัวละคักคัก <laughs> นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อนี่ โอเคครับ ถือว่าสำเร็จในเมนูมื้อนี้ นี่ ผักหอมใส่ไว้ต้นเลย <laughs> ขาดลูกโดด ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ขอลุยสองมือก่อนครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตับ อันนี้ตับ